การรู้จักเตาฮีด การรู้จักการให้ภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงเป็นสิ่งที่สูงส่งและสูงสุดในโลกดุนยานี้ เราจะเรียนวิชาอะไรมาก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนวิชานี้ และไม่ได้เรียนสิ่งที่จะทำให้เสียวิชานี้ รับรองการมาเรียนโลกดุนยาของพวกท่านนั้นท่านจะต้องกลับไปแบบผู้ที่ขาดทุน จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบผู้ที่สูญเสียการงานทั้งหมด การงานของที่พวกท่านทำนั้น อาจจะไร้ค่า ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าฟะญะอัลนา มาอามิลูมินอามัลินฟะญะอัลว่า อะไรนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า วะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลิน เราได้นำสิ่งที่พวกเขาได้กระทำมาในโลกนี้ทั้งหมดมาอยู่ต่อหน้าเรา อิลามาอามิลูมินอามัลินเขาทำละหมาดเขาจ่ายซะกาตเขาบวชเขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาอยู่ตรงหน้า นะทั้งมุสลิมทั้งคนที่ไม่ใช่มุสลิมฟะญะอัลนาฮูฮะบาอันมันซูรา และเราได้ทำให้มันนั้นเป็นเถ้าถ่านเป็นปุยนุ่นเป็นขี้เถ้าขี้ถ่านที่ปลิวว่อนไปในอวกาศซึ่งมันไม่มีค่าอะไรเลย เนื่องจากว่าเขาทำจริงเขาเชื่อจริง แต่เขาเชื่อแบบผิด ทำแบบผิด ตามคนแบบผิด ไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองตามคนตักลิดผู้รู้ตักลิดคนนำที่มาบอกไปก๊อปปี้ตามเขาไปทำตามเขาไปเชื่อตามเขาโดยที่ตัวเองนั้นไม่ให้สิทธิ์ต่อตนเองที่ไปศึกษาว่าข้อเท็จจริงในสิ่งที่อาจารย์มาสอนข้อเท็จจริงในสิ่งที่ผู้รู้ได้นำมาบอกนั้นเป็นยังไงเราไม่เคยไถ่ไม่เคยถาม ตรงนี้แหละ การงานอันนี้มันถึงจะเป็นเถ้าถ่าน มันถึงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีค่า รับรองเธอทำไปเถอะละหมาดวันละแสนรอกัตหมื่นรอกัต นะเอาเกินนบีเกินนบีเกินรอซูลเอาเกินซอฮาบะก็ได้ เหมือนที่พวกคาวาริชมันทำที่นบีบอกลักษณะพวกนี้พวกท่านจะอิจฉาในอิบาดะห์ของพวกมัน แล้วมันจริงไหมท่านพี่น้อง ทุกวันนี้มันมีคนเกินทำเกินนบีเยอะนะ ทุกวันนี้มันมีคนทำเกินนบีเกินซุนนะห์ยิ่งกว่าซุนนะห์นบีอีก แต่สิ่งที่มันเกินนะท่านอย่ามาถามว่าแล้วมันไม่ดีเหรอเราละหมาด แล้วมันไม่ดีเหรอไอ้เราละหมาดเยอะๆมันไม่ดีเหรอเราทำแบบนั้นแบบนี้มันเป็นความดีทั้งนั้นคุณมาว่าเขาทำไมนู่นลูกหลานท่านอยู่ในเธคอยู่ในบาร์นะกินเหล้าเมายาทำไมไม่ไปห้ามทำไมมันเดือดร้อนคนที่ละหมาดเกินละหมาดไอ้นี่แน่ นี่ไงตะกะ นี่ไงตะกะท่านพี่น้องที่มันกำลังเป็นอยู่ในสังคมทุกวันนี้จนกระทั่งทำให้เรานั้นไม่ได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รู้จักคนที่สอนเราสั่งเรามาแต่เดิมๆเป็นผู้ที่ประทานคัมภีร์เล่มนี้มาบอกเราประทานนบีมาประทานรอซูลมาประทานปัจจัยยังชีพให้กับเราให้เราได้อิบาดะห์ต่อเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้นี่แต่เรากลับไปเชื่อไปฟังไอ้คนที่มัน อะไรนะแต่คนที่มันเรานั้นหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคลคนนั้น ฉะนั้นนะพี่น้อง การที่เรารู้จักมะริฟะตุลลอฮ์เป็นอัฟดัลนะอัฟดัล อัลฟะฮ์วะอัฟดัลอัลอิลม์เป็นความรู้ที่ประเสริฐสุดและเป็นความเข้าใจที่สูงสุดและสูงส่งสุดในชีวิตของคนที่เป็นมุสลิม ฉะนั้นนะพี่น้องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมา เปิดเผย ที่เราจะนำมาบอกให้กับพวกเราก่อนที่เราจะไปรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เราจะไปรู้จักซิฟัต เรื่องซิฟัตเราก็อธิบายมาเยอะ ลักษณะของพระองค์ยังไงเราถึงต้องกลัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทรงอภัยโทษทรงเมตตาทรงกรุณาปราณีนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอ็นดูบ่าวแต่เวลาลงโทษบ่าวมาก็ลงแรง เวลาใช้ไฟเผาก็ใช้ไฟอย่างแรง เวลาลงโทษบ่าวนะก็ลงอย่างแรง มันมีทั้งคู่ท่านพี่น้องท่านอย่าไปคิดอย่าไปมองเหรียญด้านเดียวอย่าไปมองว่าอิสลามนั้นมันเหมือนกับศาสนิกอื่นอย่าไปมองว่าอิสลามนั้นโอ้ยเยือกเย็น สาธุอนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายบริจาคให้อาตมานะหลวงพ่อเยอะๆนะการทำบุญนะเกิดไปชาติหน้าจะไม่เป็นผีเป็นเปรตเป็นซาตานเกิดไปชาติหน้าจะได้หล่อเหลาเอาการเหมือนดาราหน้าตาจะได้สดสวยเหมือนกับคนที่ทาพอกครีมมาพอร้อยปีพันปีหน้าจะแสมใจจะเบิกบานนี่ไงนี่ไงศาสนาที่พวกท่านนับถือทุกวันนี้ท่านทั้งหลายคิดแบบนี้ ท่านไม่ได้รู้จักว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนั้นสร้างท่านมาในลักษณะที่งดงามสวยสดงดงามนะ แล้วก็คอลักนินซานะฟีอะห์ซนิตักวีมเราได้สร้างมนุษย์ด้วยกับการสร้างที่สวยสดงดงามให้หล่อเหลาเอาการให้สวยสดงดงามนะแต่เราไปคิดเหมือนกับโอ้มันต้องเยือกเย็นต้องมารยาทดีคนถึงบอกว่าเรานั้นดีคนเราว่าสวยเราลืมหลักการหลักเกณฑ์ของศาสนาที่สอนเอาไว้เราเอาไว้หมดเราไปเชื่อแบบเชื่อต่างเชื่อแบบศาสนาฉะนั้นแล้วมันถึงเกิดบุคคลเหล่านี้ขึ้นในสังคมบุคคลอะไรครับพี่น้อง บุคคลที่มันเลวบุคคลที่มันชั่วยิ่งกว่าศาสนาใดในโลกนี้ นั่นคือบุคคลที่ทำลายพระเจ้า ทำลายพระเจ้าทุกอย่าง ทำลายศาสนาพระเจ้าไม่พอทำลายคุณลักษณะของพระเจ้าไม่พอทำลายตัวของพระเจ้าด้วย ไม่ใช่ปฏิเสธพระเจ้าอย่างเดียวนะพวกนี้มันอาชัดบุลกุฟมันยิ่งกว่ากาเฟรยิ่งกว่ามุชริกอีก เรามีเหตุผลอะไรที่เราไปว่าเขา เรามีตัวบทอะไรที่เราไปว่าเขาเห็นไหม อาชัยเราะอยู่ไหน อาชัยเราะมา ตอนมาท่านพี่น้องที่แชร์ได้นะให้แชร์เรามาดูนี่เอาไว้โชว์ด้วยวันนี้นะจะอ่านตัวอาชารีให้ฟังจะอ่านตัวของอาชัยเราะให้พวกท่านฟัง จะอ่านไอ้ลัทธิอุบาทเนี่ยว่ามันชาติชั่วมันระยำตำบอลมันต่ำมันซามมันเลวแค่ไหน ที่มันเล่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันใส่ร้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์นั้นสามารถที่จะโกหกต่อมนุษย์ได้ มันมีเหตุมีผลบอกให้ฟังด้วยหนังสือเล่มนี้ใครล่ะใช่ไหมน้อง อัลอิมามอบูฮามิดอัลกอซาลีอิหม่ามกอซาลีอิหม่ามยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่าฮุจญะตุลอิสลาม ใครมีอาชัยเราะอยู่ข้างถามได้เลยนะใครมีมุอ์ตะซิละอาชัยเราะมาตุริดีอยู่ข้างน่ะนะพวกนี้จะนับถืออิหม่ามคนนี้มากเนี่ยเจ้าของหนังสือนะอยู่เต็มตาเต็มตา เดี๋ยวจะบอกว่ามาโกหกเอ๊ะไอ้นี่มันนั่งโกหกเป็น2-3 ชั่วโมงโกหกเอาเองไม่มีอะไรมายืนยันมาหลักฐานดูนะฟังนะวันนี้นะขอเชิญทุกคนนะครับให้มาฟังอิหม่ามกอซาลีของพวกเรานะของอาชัยเราะของมาตุริดีของอาชัยมุอ์ตะซิละนะที่เอาศาสนานี้มาจากมุอ์ตะซิละมาฟังด้วยตาเต็มหูเต็มตานะ ว่าอิหม่ามกอซาลีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโกหกได้หรือเปล่า ฟังชัดๆนะหัวข้อนะเดี๋ยวจะบอกว่า มาอีกแล้วมานั่งว่ากันมานั่งตำหนิกันมานั่งว่าเขามานั่งโม้ มานั่งใส่ร้ายมานั่งว่าคนนั้นนั่งคนนี้